โอเคก็สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับผมห่างหายกันไปนานกับเกมที่มีชื่อว่า Attack on Titan Revolution วันนี้ผมกลับมาแล้ว วันนี้เราจะมาดูกันว่า เกมอัปเดตถึงไหนแล้วนะครับ โอเค เริ่มกันเลย ก่อนจะไปดูนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคลิปนี้ กดกระดิ่ง กดคลิปนี้เหี้ยเลยกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ โอเคครับผมเริ่มกันก่อนเลยที่ Sneak Peek นะครับผม Sneak Peek ตอนนี้นะครับผม เท่าที่ผมรวบรวมข้อมูลมานะ จะมีประมาณนี้เดี๋ยววิดีโอไม่โหลดอีกเลยนี่ครับผม มีเสียง มีเสียง อันนี้เป็นแอนนี่ไม่ใช่ อันนี้เป็นแอนนี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โอ้เอ้ยสมองสมองเป็นไงสมอง นี่นะครับผมตรงนี้ เนี่ย อันนี้ นี่ ตอนนี้เหมือนจะทำระบบเก็บ game pass มาไว้ได้แล้วนะครับ ไม่รู้เข้ามายังนะเพราะผมไม่ได้เข้าเกมไปนานแล้ว อ่ะ อันนี้คือระบบ Leaguement แบบใหม่ที่เขาบอกเขาจะทำนะครับผมเป็น Leaguement แบบว่าดูดีเลยอ่ะ อันนี้ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเดี๋ยว ผมมาทำคลิปแยกอีกทีเนาะ โอเค นี่ครับผมจุดเด่นของอัปเดตนี้คือไททันมหึมานะครับผมอันนี้ Sneak อันนี้สเน็กแปลงร่างของไททันมหึมานะครับผม ใช่ไหมวะ ใช่ นี่เลย มี damage ด้วยนะ ก็ต้องมีอยู่แล้ว นี่ สวยงามเลยครับทำออกมาดีมากเลยทำออกมาดีที่สุดเลยนะครับผม และอันนี้คืออัปเดตต่อจากไททันมหึมานะครับจะเป็นไททันสัตว์ป่าหรือซีกของเรานั่นเองหน้าอุบาทว์ไอ้ผู้จัดการกูเลย อันนี้ผมไม่รู้คืออะไร น่าจะเป็น เดี๋ยวขออ่านก่อนอัสไตอ๋อ เลเวลตันใหม่ครับผม อันนี้เลเวลตันใหม่ อันนี้ต่อไป map Sneak นะครับ map Sneak Peek ก็ นี่ map ที่ผมรอมานานที่สุด หรือเรียกกันง่ายๆว่าฐานลับของตระกูลเลสฐานลับตระกูลเลสนะครับ นี่ตามนี้ สวยเลย มีทางลงด้วยไม่รู้จะเป็น map ทำอีเวนต์หรืออะไรหรือเปล่าครับผม ต่อมาโมเดล Sneak Peek นะครับผม มันจะร้องเยอะขนาดนั้นของ collab ใหม่นะครับผมจะมีของจากอนิเมะเรื่องอื่นนะครับ อันนี้ผมไม่รู้เรื่องอะไรผมไม่เคยดู อันนี้ดราก้อนบอลนะครับผม อันนี้ One Punch Man อันนี้ไม่รู้จัก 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 ไม่รู้จัก ผมไม่รู้จักขอโทษด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นน่าจะของ Battle Pass ใหม่นะครับผม คือถ้าเป็นของ Battle Pass จริงๆก็สวยใช้ได้เลยเป็นแบบแนวคาร์บอน ปลดล็อก skin คาร์บอนแท้ด้วยนะครับคาร์บอนแท้ด้วย ประมาณนี้นะผม ตอนนี้เหมือนปล่อยมาแค่นี้นะครับผม เหมือนจะมีแค่นี้นะครับผม ต่อมา Document นะครับผมก็ประกาศเรื่อยๆนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมแปลให้ดูเลยเนาะ ผมยังไม่ได้อ่านเช่นกันนะครับ แปลภาษา จะคอยอัปเดตความคืบหน้าของการพัฒนาให้ทุกคนทราบเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพร้อมเขาเข้าใจว่าตอนนี้โหมดเกมเวสแบบ แต่โคกับโยเซกำลังพัฒนา raid อยู่ อ๋อ คือตอนนี้ map เสร็จไปเยอะมากแล้วครับทุกอย่าง เหลือแค่ raid ครับผม อันนี้จะเป็น อะไรขอไลค์ก็แบบ มาขอไลค์อีกก็แบบ ไม่ขออะไรอีกวะสิ่งอื่นได้นอกจากนี้ในเซิร์ฟเวอร์ติดต่อเรื่อง blah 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 ไม่ใช่ Discord เรากลับไป OTR มาไป ตอนนี้เท่าที่ผมรวบรวมข้อมูลมาทั้งหมดนะครับผม เกมอัปเดตไปแล้วตอนนี้หมายถึงว่าระบบการอัปเดตของเขาอะเสร็จไปแล้วประมาณ 70-80% นะครับผมใกล้แล้วนะใกล้ที่เราจะได้เล่นกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวได้เล่นเดี๋ยวเรามาไลฟ์กันนะ ต่อมา มาที่ Snake ของ Colossal Titan ครับผม นี่ครับ Snake ของ Colossal Titan เนาะ เครดิตคือ YouTube ของ Evo นะครับผม นี่ Colossal Titan นี่อันนี้คือ ดาวใหม่นะครับผม ดาวมีไว้เบิ่งเนาะ นี่ประมาณนี้เลย เป็นทรงใหม่เดี๋ยวผมยังไม่ได้ข้อมูลดาวมาเพิ่มอันนี้การกระ skill นะครับ skill ท่านะ กระทืบเท้าแรงเลยนะเก็บหมดได้เลยนะ แต่ข้อเสียคือช้าแน่นอนครับ ต่อมา อันนี้ คืออะไร อันนี้น่าจะโยนหินหรือเปล่า โยนแบบโยนไอ้พวกหินโยนเศษอะไรพวกนี้ ก็อาจจะเล่นยากนิดนึงครับผมเพราะเล่นในโทรศัพท์เนาะ อันนี้คำรามครับผม ไม่น่าจะคำรามไม่ก็ปล่อยไอรอนน่าจะไอรอนมากกว่า นี่อันนี้หินอันนี้หินอ๋อเมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างอันนี้เป็น skill หินไฟนะเป็นหินที่คล้ายๆว่าใช้ความร้อนของตัว Colossal Titan ทำนะ อันนี้มันเมื่อกี้ skill ครับอันนี้เป็นดาวจำไม่ได้สับสน นี่ชาร์ตนะครับผม ข้อมูลครั้งนี้ที่ผมเอามานี่คือถูก 100% แน่นอนนะครับผม ส่วนอันนี้คือผลวิเคราะห์นะครับ เกี่ยวกับไททันเนาะ นี่ดาวนะครับ up down จะเป็นประมาณนี้ ว่ากันไป ก็คลิปนี้มันจะมีแค่นี้แหละเนาะ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ เผื่อมีอีกนะ ผมไม่ได้ดูมาเยอะขนาดนั้นเลยผมดูมาแค่ข้อมูลหลักๆ Visual Effect Visual Effect อันนี้ อ่ะ ไม่มีแล้วนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ อ่ะ สิ่งที่จะมานะครับผม สิ่งที่จะมานะครับผมจะพาดูตั้งแต่ นี่นะครับผม เดี๋ยวหาก่อน อันไหนวะ นี่ อันนี้คือสิ่งที่เขาทำไปแล้วนะครับ อันสีแดงคือยังไม่เสร็จ อันสีเหลืองคือกำลังจะเสร็จนะครับ เราจะมาดูอันที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับผม อ่ะ เริ่มกันก่อน มี Stonehead Mission น่าจะเป็นแบบใหม่ อันนี้ Colossal Titan Melisis เดี๋ยวอันนี้แปลก่อน แปลไออ่านไม่ออก ในอ่านไม่ออกก็แปลดีครับ Move Set ก็จะเป็นเซตใหม่เซตของ Colossal Titan Set นะครับผม อันนี้ Custom Titan Shifting Custom Titan Shifting อะลำดับการเปลี่ยนแปลงไททันแบบกำหนดเอง อันนี้ผมไม่เข้าใจ อันนี้ไม่เข้าใจจริงๆ Colossal Titan Animation อันนี้คือเปลี่ยน Animation นะครับ แล้วก็ Colossal Raid Colossal Raid Auto Intro ก็คือ Intro เข้า Intro ออกนะครับ เสร็จแล้วนะ แล้วก็ Colossal Cavern Training Ground Virus Tavern อ่ะ Colossal Titan Raid ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะ อันนี้คืออันล่าสุดแล้วนะใช่ไหมวะน่าจะใช่นะครับ Colossal Titan Raid ยังไม่เสร็จครับ Shifting เสร็จแล้วครับ มี car bomb ด้วย แอนิเมชันของ Female Titan กับ Animal Titan เปลี่ยนนะครับผม New Spin อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้คืออะไร ต่อมานะครับผมจะเป็น skill skin ใหม่นะครับผมใน E Dust EX ไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่เนี่ยอะไรสักอย่างColossal Rig นี่คืออะไรวะจำไม่ได้แท่นขุดเจาะแท่นขุดเจาะของ Colossal อ่ะ นี่มีของอีเวนต์นะ มีนารูโตะเวิร์สเหรอวาสเหรอ อ่านไม่ออก Lobby tutorial นะครับผม gameplay tutorial Colossal Titan Raid แดงเลยครับ ตอนนี้เหมือนจะยังไม่เสร็จนะครับผมกำลัง test อะไรสักอย่าง โอเคครับผมก็ประมาณนี้เนาะคลิปนี้จบไปเป็นเท่านี้ครับผม ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับผม ฝากเข้า Discord กันเยอะๆนะครับผม Discord ใต้คลิปนี้นะครับผมมีประกาศเกี่ยวกับอัปเดต AOTR เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ map ใหม่ของผมที่ ยังไม่เสร็จแต่ทำแล้วเริ่มทำแล้วนี่นะครับผม เป็นแบบเกี่ยวกับปลูกผักเป็นผักของคนไทย เป็นคือต้นแบบคือ Grow Garden เลย Grow Garden เลยต้นแบบ Control C Control V วางแต่ว่าผักข้างในระบบข้างในจะไม่ค่อยเหมือน แต่อันนี้ผมกำลัง fix เรื่อยๆ ยังไม่เสร็จยังไม่ถึง 20%เลยเนาะ และก็ ต่อมานะผมเรื่องห้องอัปเดตต่างๆ ก็จะมีอัปเดตนั่นอัปเดตนี่แล้วก็คุยนั่นคุยนี่นะครับผม แล้วก็สามารถพูดคุยในห้องนี้ได้เลยอวดอะไรอวดได้เลยครับผมพิมพ์ได้หมดเลย ผมไม่กลับนะครับผมเข้ามาพูดคุยว่างๆผมอาจจะเข้ามาแล้วก็นั่งคุยด้วยนะครับผมเข้ามาได้เข้ามาเล่นได้ แล้วก็อัดคลิปของผมก็เข้ามาดูผมอัดคลิปได้แต่พูดไม่ได้นะ บาบาบาเดี๋ยวในอนาคตอัปเดต Discord เรื่อยๆครับผมเข้ามาคุยกับผมเยอะๆแล้วมาร่วมกิจกรรมและมี giveaway ทุกวันนะผมจะมี giveaway แจกทุกวันนะครับ อันนี้จะเป็นของคลิป EP ที่ผ่านมาของ Grow Garden นะครับผมแจก ต้น ไผ่ lucky ราคา1,232 ล้านคนนี้แจกไปแล้วครับ ที่มีแท็กสีส้มคือแจกแล้วนะ อันนี้คือแจกหมดเลยนะ ถ้าครบ100ไลค์คลิปGrow Garden นะฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังดีเลย ถ้าเกิดครบ100ไลค์ผมแจกเมกาคิซึเนะนะครับผม แต่ถ้าผมใส่แท็กแดง ผมใส่แท็กแดงอันนี้เมื่อไหร่คุณจะไม่ได้ทันทีครับ และก็แจก Grandmaster Speaker นะครับผม แค่นี้นะครับผม แล้วก็ใครที่บูเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนี่ก็จะมียศพิเศษให้แล้วก็ใครที่สมัครสมาชิกช่องนะครับผม ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู ช่องเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้ว ผมไปคลิปหนึ่ง อ้าวไม่ใช่ หาก่อน มันไม่ขึ้นในคอมอ่ะทำไมวะ ก็ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และไปเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมมาดูกันว่า EP หน้าผมจะได้สปอยอะไรเกี่ยวกับ Attack on Titan Revolution เจอกันครับ